สูงวัยทั้งเรื่องของการพัฒนาธรรมนูญสุขภาพพื้นที่นะคะในระดับตำบลของนครนายกนะคะเพื่อขับเคลื่อนร่วมกันนะคะ
นะคะแล้วก็เรามาดูเทียบของเขตนะคะของเขตตอนนี้เนี่ย 24.57 นะคะของนครนายกมากกว่าคือผู้สูงอายุของจังหวัดนครนายกมากกว่าอยู่แล้วนะคะมากกว่าของเขต8จังหวัดเขตที่เขตสุขภาพ8จังหวัดนะคะแล้วก็
มีกลุ่มที่ติดเตียงเนี่ยเยอะเลยนะคะเกือบ 2% เนาะ 1.5 ขึ้นไปเนาะซึ่ง
นครนายกเพื่อนำเสนอเพื่อ เข้าไปสู่แผนของ จังหวัดนะครับเพื่อให้ผลการดำเนินการของสำนักงานนะครับดำเนินการไปได้นะครับ อันนี้
จริง Society นี่คือภาระงานที่พวกเราต้องดูค่ะ
ใจหลักที่ทำงานภายใต้คสช.จะมีหลักการทำงานอันเดียวกันสช.นี่คืออะไรเหรอคะคือหน่วยรู้จักเคยได้ยินสช.แล้วนะคะสช.
สร้างเสริมสุขภาพให้กับประชาชน
ร่วมนะคะก็คือสร้างการมีส่วนร่วมในการค้าศูนย์ปีนี้ก็ปีที่18แล้วนะคะปี68นะคะส่วนสช.เป็นเลขานุการ ก็ต้องทบทวนทุกๆ5ปีฉบับปัจจุบันระบบสุขภาพแห่งชาติเนี่ยถูกวางไว้เป็นกรอบทิศทางของการขับเคลื่อนระบบสุขภาพประเด็นการพัฒนาระบบสุขภาพก็ให้เป็นธรรมนูญสุขภาพข้อตกลงร่วมของเราเองว่าเราจะพัฒนาระบบสุขภาพชนแล้วเนี่ย เราสามารถขับเคลื่อนประเด็นภาคียุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่า กลุ่มนี้มาจากตำบลอะไรนะคะ ตำบลศรีกะอาง ตำบลศรีกะอางอยู่อำเภออะไรเหรอคะกระทบต่อหลายมิติมากทั้งทางด้านเศรษฐกิจทั้งด้านสุขภาพทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ต้องปรับ
มันจะมีว่า เป็น Aging Society คือมีผู้สูงอายุมากกว่า 10%